บ่าวบัวไลกำลังสิจูดเฟืองพี่น้องกำลังสิเผาเถียงตัวเองเฮ้บ่แม่นแล้วมาเบิ่งเด้อไก่อบเฟืองเฮาสอง
โอ้ย
อู
มาแล้วอู้งามดีพี่น้องเอ้ย
้คักกะลีว่ะ
งามดีเนาะ
พี่น้องพี่น้อง
มันคัก
เห็นบ่ผู้นี้งามเลยบ่
ป้ามากินไก่อบเฟืองนำกันพี่น้อง
กินบ่เคยกันดีเนาะ
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินไก่อบเฟืองพี่น้อง
ขปุ่นเด้ขปุ่นเด้
อ่าป้าหอมแท้หอมว่ะอืมกำไรแล้วมื้อนี้ <laughs> อ่าๆนี่พี่น้องผู้ใดสนใจน้ำตำส้มสำเร็จรูปของบาโบไลติดต่อมาเด้ออนาคตกระปุกละเท่าใดร้อยบาทก็พอเนาะกระปุกละร้อยบาท
แรกโคตร แรกโคตร
เอาแหละปุกละหกร้อยมิลลิลิตรอืมแซ่บไหมเนี่ยสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้กาอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องมาพบกับสหองจาก room ห้าห้าห้าคือเก่าเด้อมื้อนี้สหองกาครบรอบพอดีหกปีที่ถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เป็นถ่ายปีสองพันยี่สิบสามก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้เนาะที่สาวห้องจะได้ลงคลิปกับ เอฟ ซี หรือว่าลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมเบิ่งเนาะมื้อนี้สาวห้องอยู่ที่ไฮ่นาตะกะของบ่าวบัวไลพี่น้องมื้อนี้ออกมาลินเนาะก็ถือว่าเป็นลาภปากพี่น้องซื้อมาคุ้งมาว่าสิให้บัวไลตำให้กินแต่ว่าบังเอิญบังเอิญไอ้บัวไลเพิ่นกำลังสิเฮ็ดไก่อบเฟืองก็ถือว่าเป็นลาภปากสิได้กินไก่ของไอ้บัวไลในมื้อนี้เนาะสบายดีไอ้บัวไลเจ้าของนา
ไปดิ อันนี้สมองมาจะใส่
เออก็ตั้งใจมากินไก่นี่แหละเออเฮ้ยอย่าสุถ่วงกันหลายพุ่นเฮ็ดอิหยังล่ะฮะสิล้างไก่มื้อนี้ถือว่าเป็นลาภปากเด้อพี่น้องเด้อได้กินไก่บ่าวบัวไลเพิ่นขาไก่สู่กินพี่น้องป้าเพิ่นเฮ็ดไก่อบเฟืองลองเบิ่งเนาะเห็นใน TikTok ดอกเพิ่นเฮ็ดตลอด
มา
แต่ว่ามื้อนี้ก็เลยว่าสิลองมาชิมฝีมือเพิ่นเนาะ
อุ้ยได้ตั้มนะตั้มใส่นี่นั่น
เฮ็ดๆๆโคกไปใส่ล่ะ
ตั้มใส่ เขาบ่ทันมาใส่เขาแจรถเออกระแจ
กระเจียเฮือนบ่มีแล้วกันบาดนี้
เป็นบ่ตำหู
มันสิตำบักหุ่งใส่โคกได้เออใส่หม้อได้บ่แหละ
อ๋อหุ้งนี่ไปตั้มมันแล้วแต่ว่าข้าวใส่
เออซาวเอาเออเออเฮ็ดแบบซาวเอาเอาเฮ็ดเฮ็ดเอาซั่นนี่บ่าวบัวไลเฮ็ดหยังเนาะ
เอ๊ะสิตั้มเกือบนี่นะ
โอ้สิเอือบเครื่องสมุนไพรใส่ไก่เอาเบิ่งบ่าวบัวไลเฮ็ดแบบแปลกๆเบิ่งเนาะ
แบบธรรมชาติเลยเลยนี่
เออแบบอ่าท่านใส่เอาหัน
แบบธรรมชาติโลด
แบบธรรมศาสตร์โลดเนาะจับจูดเอาลองเบิ่ง
หลายศอกเลยมาหน่อยมาเว้ยคักแล้ว
กินว่าหลายสิบปีบ่เป็นหยังดอก
เออคักแล้วซะ
โอ้คักเว้ย
ว่าละไก่นี่คักดีเว้ย
โอ้ใส่หยังแหน่ใส่น้ำปลาใส่ซอสหอย
เออครบครบเปิดเอือบไปแล้ว
ครบสุดเนาะโอ้เพิ่นเตรียมแบบว่าเครื่องปรุงเพิ่นเตรียมมาเรียบร้อยแม่นบ่
เตรียม
อันนี้อันเครื่องอันนั้นเขา
อ้าว
หาตอนอบเลยเนาะ
นี่บาบัวไลเพิ่นกำลังเอือบไก่เนาะพี่น้องเนาะ นี่คือสูตรบาบัวไล มื้อนี้กาเป็นบรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งสีท้องฟ้าพี่น้องอู้ท้องฟ้าแบบสีฟ้า ปลอดโปร่งขนาดเลยแล้วก็ลมพัดว่อยๆเสนาเนาะเบื้องคุณก็เป็นภูแล้วพี่น้องเด้อเป็นเป็นภูเขาแล้วก็มีทุ่งนาบัวไลไอ้บัวไลปีนี้คือบ่เฮ็ดนาบัวไลคือบ่เฮ็ดนาหลายปีแหละ
บ่ได้เฮ็ดนะ
เป็นหยัง
ฮะ
มีดมีดมีดเอามาตำบักหุ่ง เพิ่นเพิ่นเศร้าเฮ็ดนาเลยเนาะเพิ่นกะมีแต่เลี้ยงงัวพี่น้องงัวเพิ่นกะจักโตไอ้บ่ไร
ไปเขาโต้
เก้าโตงัวเพิ่นพี่น้องแบะเด้
หายออกเบิดเลย
แบะขายออกเบิดเลยตะกี้คือมีควายนำแม่นบ่ควายอีดอน
มันก็ ตายไปตามกาลเวลาแหละ
ก็เลยขายออกเนาะ นี่เป็นเครื่องไอ้อบเพิ่นพี่น้องบ่น้อยกำลังสิไปเอาแก้วเอาหยังมาแล้วก็นี่แม่นกระปี๊บเนาะแล้วก็เฟืองเพิ่นอยู่เทิงพุ่นบางยานี่นะเขามาเห็นเฟืองกล่องบักใหญ่จะซื้อบ่ เฟืองค่ะ
บ่ได้ เขาบ่อึดดอก
เออบ้านเฮาหลอกคอกันได้เออประมาณนั้นเนาะบ่น้อยปีใหม่เพิ่นชวนข่อยมาลิ้นอยู่นี่เนาะนายบ่าวบ่ไหล
เออ มาบ่ล่ะ
เลยถามว่ามีหยังให้กิน
เฟื่อง
เพิ่นว่ามีแต่เฟืองสองก็เลยบอกว่าเออพ่อแหละคุมื้อก็กินแต่หญ้ากับเฟืองแล้ว <laughs> ให้กินแนวแซ่บๆแน่เนาะ
เออ
ยังแต่อาหารเม็ดละบัดนี้
เฟื่องก็คักแล้วบ่ล่ะถ่ายเลยบ่
โอ
ตื่น้
บันทึกปลาบ่นี่เดี๋ยวเรามาเบิ่งบาบ่ไลเพิ่นเฮ็ดไก่อบเฟืองให้กินเนาะมื้อนี้ขอมาเป็นแขกรับเชิญมากินเนาะเพราะว่าคุณเทื่อมาก็มาเฮ็ดให้กินเลยเที่ยวนี้มาต้องให้บาบ่ไลเฮ็ดเพราะว่าเบิ่งฝีมือเพิ่นแต่ละคลิปเพิ่นก็เฮ็ดเป็นตาแซ่บหั้นนะอ่ะเบิ่ง
อันนั้นจะ ตั้งแม่กล่องกัน ที่แม่โทรศัพท์
โอ้สิตั้งกล่องก่อน
เอาเฮ็ดจังได๋ล่ะบาบ่ไลเฮ็ดจังได๋
ฮะ โอ้ยสิอบไก่นี่แหละ
เอาเอาลองเบิ่ง
มาบ่ไหนบ่ไหนมันใส่ดิ
เออเออเอา
เอาบ่น้อยตั้งกล้อง
ไอ้บ่ไหนเอามาจับเอาจับไก่ใส่
จับไก่ให้วะ
โอ
ไก่บักโจรมาดิ
้
เออไก่จุหน่อยนะ
โอ้เล็กคักก็ดี
น่าเนี่ยไปสิ
เป็นหยัง
ฮะ
เป็นหยัง
บ่ขา ไก่บักโจร
เอาไว้
อ่าเราเป็นได้บ่น้อยนี่เป็นพ่อเฮือนพ่อซ่านได้เลยพี่น้อง
เดี๋ยววิ่งไปเอานะ
โอ้ยมันบ่ทันฮอดยาม
จากหลังบ่หลังมึง
โอ้มาบางอย่างนี่
ล้างเดี๋ยวนี้นี่
หนักบางอย่าง
อันเด้น้ำนี่ก็ขูทางหลังอันเด้ มันใจรถนะ
ครับโดนนานเด้อ สองนิ้วได้สองนิ้วมะ
เอา
ยังไง
เอาเล็บเขาไอ้มัน
เอ
โอ้เด็ก
อนี่บ่วิธีเฮ็ดไก่อบเฟืองเบิ่งไว้ก่อนเมื่อเฮือนสิไปลากเฮ็ดอยู่เฮือนผู้เดียว
ไก่ลายบ่อยู่นะอยู่
โอ้ยอยู่เฮือนเต็มเลย
กูบอกสิไป
โอ้ยบ่มีบ่มีบ่มีไก่บ่มีอยู่เฮือน
บ่จะยำเพื่อ
บ่บ่บ่ยัง เพราะว่าตัวนี้มันบ่ตัวนี้มันลม
มันสูงมันสูงขึ้นเด้
เออโอเคเลยนะ
อย่าฝ่าวติล่ะ
ไปโลด
เอาไม้มาขัดบ่โอ้มันสิอันนั้นแหละ มันสิโยดข้อยสิได้มีวาสนาได้กินบ่น้อ
โอ้ได้ลองเมื่อวันนี้เขาบ่ได้ฮะขุดตัวนี้ลงขุดแก้วลง
โอ้อัดหูมันบ่
แต่ปล่อยลงเขา
แปลว่าบ่ให้มันมีหูแม่นบ่
เออปล่อยมันผิวเด้
โอ้แบบนั้นเนาะ
ผิวมันจะคิ้วเผือก
เออคิ้วเฟืองบ่
เออ
โอ้โอ้โอ้
ของลมมันเข่าเด้
เออเออเออเอา อ่ะบาบุไลเป็นก็กำลังลงเฟืองเนาะพี่น้องเนาะ
ก็บ่สุกกับเป็นน้ำอันนี้ไอ้คุอันนี้
โอ้เป็นน้ำขุมันหนาโพด
เออมันหนา
โอ้ย
เออ
น้ำมันอบดีเพื่อมัน
แม่นบ่
เออ
ห่มดีเลยมันหนา
โอ้กะคู่นี่อบอบไก่จักจักโตละ
พวกบ้างมันใหม่ก่อน โอ้ทิปป้ายท่าบุรุษเลย
เฮ็ดกันหน่อยเอามันจัง
เออแสดง
โอ้ใส่เทละหน่อยหลดบ่คนละบ่จักใส่ซุ้มกล่องบักใหญ่ปันกล่องขี้เหงื่อหลดแหละ โอ้เอาออกบ่
อ๋อแล้วจะใหม่นะพูด เตรียมเตรียมรถน้ำผึ้ง
อันเด้น้องสาวก็มีบ่น้อยสิอมน้ำแล้วมาปูดใส่
โอ้มีไฟอยู่นี่โอ้แน่นอนหลายบ่ได้อีก
อ่ะ บาบ่ไลกำลังสิจูดเฟืองพี่น้องกำลังสิเผาเทียงตัวเองเฮ้บ่แม่นแล้ว
แม่นบ่แม่น
บ่อยากได้ปวกเนาะ
โอ้พี่น้องมาเด้อมาเด้อ
คนนะ
โอ้ ป้าคือหอนแท้
โอ้บ่ได้แน่นอนดีบ่
โอ้คัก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  มาเด้อพี่น้องเด้อ
ที่สองเบิ่งเด้อเด้อ
อบเฟืองอบเฟืองไก่อบเฟือง
เลือกเบิ่งรถสามสองนี่ หักเบิ่งสอง เลือก
มาพี่น้องอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเด้อ ขอยซอยบ่เป็นได้ขอยบอกก่อน กะสิมาซอยมะฮุ่งเนอตำสมพี่น้องป้าออกไป <laughs> ออกไปเบิดเลยมะฮุ่งนี่
บ่ได้ตั้มเลยแล้วมือ
ไอ้บ่ได้บ่ได้ตำเลยนะซอยเปลือกออกเบิดละ
โอ้ยบ่ได้โว้ย
เอาเอาเอา
มาเบิ่งตั้งแต่นั้นปุ้ยมามามาจอบอีกเลย
เอออยู่เบื้องเพิ่นก็อบเฟืองปลาเนาะมันฮ้อน มันฮ้อนไฟอยู่บ่ได้พี่น้อง ก็เลยว่าขามาเบื้องนี้ เบื้องนี้ก็พอดีมานั่งมองเพิ่นอันนั้นมองงัวมันอยู่เฮิดยังหน่อย
ขอก
คอกงัว มีแต่ขี้งัว แล้วก็มาซอยมะฮุงมะฮุงก็เอามาแต่สวนพี่น้องอยู่สวนเด้อนี่
ผู้ที่เบิดหน่วยหนึ่ง แม่นบ่
อืมสวนเขาจะ
คือจะเบตลาดบางอย่าง
สวนเขาจะปลูกว่าบ่ได้ที่สุด
เออ
แนวแนวทางลัดพี่น้อง อยู่ไร่อยู่นาก็มีอุปกรณ์จังซี่มันก็คักอยู่แหมันคือบ่ไปบ่ไร ผิดเบื้องบ่ เออนี่เด้เอา มะฮุงพี่น้องมะฮุงใหม่ๆมันกรอบเด้อนี่ มันเบิดอันนั้นละเด้ มันเบิดห้องแล้วนี่ มันคือบ่เข้าเลยนี่
โอ้แซ่บอีหลีเนาะ โอ้เป็นบ่ได้ผ่าน
บ่เป็น บ่บ่ไรเฮ็ดคือไดจะมาเฮ็ดเบิ่งหั่นเอาเอานี่
เบิ่งเสียให้ นี่เอาบ่ต้องใส่ความรุนแรง
ใส่
นี่
เออบัดเราเฮ็ดคือไดวะ
เฮาเฮา เงียงคมเอา
โอ้เงียงแน่
เออ นี่เงียงจริงเลย
ว้า
เฮาเอาตัวมือตัวนี้ดันเขาหน่อยหนึ่ง
โอ
นี่แล้วตัวนี้คมเขาเอาเบิ่งฮะเออมือตัวนี้ดันตัวนี้คมเขา
้ ตัวนี้คมเขา โอ้แนวนี้ติ เออเออเออได้แล้วอาสัน บ่ฮู้เนาะแนวนี้แหละเขาว่าบ่ฮู้ก็ต้องให้คนสอนเนาะ
เวลาจะได้ผัวโอ้ตายเลย
โอ้ยหั่นแหละจะว่าบ่ทันมีไผเอา
เวลาจะห้องจะได้ผัว
นี่แหละจะว่าบ่ทันมีไผเอา เขาบ่กล้าเอา
ตายแล้ว คนเลี้ยงงัวกันหาหลายปีเลยนะนี่หมอนี่
เด้อ
ป้าพี่น้องเพิ่นใส่แบบครบเบิดแหละเพิ่นเฮ็ดเป็นน้ำน้ำอ่าเฮิ่นว่าน้ำยำตำส้มพี่น้องโอ้ยแนวนี้
นี่เนาะได้บ่ได้
พี่น้องเดี๋ยวสองห้องสิลองกินเบิ่งเนาะแล้วก็ซิมถ้าสมมุติว่าอนาคตสำเร็จรูปน้ำตำส้มพร้อมกินของบาวบัวไล
อันนี้ มาไล่เฮ็ดเองเนี่ยปรุงเองเนี่ยนี่
โอ้
บ่บ่แม่ครับบ่บ่ต้องปรุงหยังปรุงเอง
ท่านผู้ชมใครสนใจลองบ่จักเทื่อหนึ่งเนาะแบบอนาคตบาวบัวไลเฮ็ดน้ำตำส้มพร้อมกิน
เอา
บาวบัวไลเฮ็ดขายสิมี เอฟ ซี ซื้อนำบ่เออลองเบิ่งลองเบิ่ง
มีแท้
มีแต่เฮามาเติมแต่มักเล่นเด้อพี่น้องเด้อ มีดก็บ่เข้าโอ้ย จักสิว่าจักเกาะพี่น้อง
ยูทูบเบอร์เมืองของสามคน้น่ะนะ
โอ เดี๋ยวขอลองเบิ่งก่อนเด้อคันมาแซ่บนี่สิเฮ็ดกระปุกขายให้บาวบัวไลเนาะโฆษณาให้เพิ่น เอ้า
มีเบื้องหน้าจะมีเบื้องหลัง
มีทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องข้างด้วยซะ
เบื้องกลางอีกหน่อย
<laughs> บาวบัวไลเฮาตำมักเล่นแล้วเฮาก็ใส่อันนี้เลยเนาะแล้วจึงใส่น้ำเลยเนาะ
เออ
ใจเย็นใจเย็น
เออเออ
เออเอา แบบนี้เนาะ ต้องถามสูตรเพิ่นแล้วเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดน้ำตำส้มมาบ่มีจองบ่บ่วงเด้ เอาหยังล่ะ
มือเศร้าเอามือเศร้าเอา
บวงเบื้องนั้นบวงเบื้องนั้น
บ่น่าให้แสบมือนี่
ฮะ
บวงเบื้องนั้น
ใส่
บ่วงอยู่ไส
ผู้อยู่ผู้ไปมาอะไร
แล่นแล่น
เบื้องบ่นี่นี่นี่บ่ได้อยู่ในถ้วยป่ะ
ใส่
เจ้าของตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
บ่มี โอ้ยพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
หน้าใสขนาดเนาะสองเนาะงามเนาะ
อุ้ยงามแท้แล้วมามานี่น้ำตำส้มพร้อมกินของบาวบัวไลเอาลองเลยเด้อเอามาเบิ่งให้แหน่
เจนี่ เมียมากอกนี่ดิ
นี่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  โอ้บาวบัวไลแล้วปรุงให้แล้วทั้งหมักพริกทั้งกระเทียมเนาะ
อืม
ทั้งปลาแดกทั้งแป้งนัวคันว่ามันบ่สมเติมแต่หมักนาวพี่น้อง
หากแต่ว่ามันสิสมดุลกับของหุงบ่เฮาหลายหน่อยๆ
โอ้ เอาเป็นตาแซ่บจ้ะพี่น้อง
แต่มีบ่วงบ่
บ่ไปเอาบ่วง
เดี๋ยวอยู่หันเหรอบวง
ฮะ มีบ่
ไปไปบวงไหม
เออ น้ำน้ำอันนั้นน้ำปลาร้าปรุง ส้มตำของบัวไลโอ้ย
ใช่บ่กูเล่น
ธุรกิจใหม่เลยนี่
ใช่บ่กูเล่น
ได้เออใส่แล้ว
เดี๋ยวหน่อย
ใส่แล้วมักเล่นนี่เด้จมลงไปอยู่ในอะไร
เสียบ
มาบาบัวไลชิมผลงานตัวเอง
เอาเจ้าแล้วสิ
เอาเดี๋ยวส่องสิลองชิมให้เบิ่งเด้ออันนี้แม่น
เออ ข่อยบ่ได้สิเขาบ่เขาบ่ได้ซีมใด
ตำส้มแบบว่า เอ้าบ่
เขายอมว่าบ่ได้ซีมเลยข่อยเออ
โอ้
อาศัยประสบการณ์ความชำนาญตำส้มแบบว่าเพิ่นปรุงมาเนาะเฮาบ่ได้ปรุงหยังเลยแบบสำเร็จรูปหั้นนะ อ้า
เป็นจังได ฮะ
เข้ม
เข้มบ่
อืม
เข้ม
ฮะ
แซ่บ
เอาเลย
เข้มบ่
เสียไปดีบ่
คันเข้มกับพันมันคงใส่อีก
อืม แซ่บอีหลี
บ่ได้เบิ่นเสียในคลิปดิ
ใส่มักนาวหน่อยนึง มันจะหวาน
จะเพราะว่า จะได้ว่าปิดคลิปบ่เข้มไหม
สงสัยบ่บ่สงสัยยังโทรลมนำผู้สาวตอนตอนปรุงหั่นนะ
เออเฉพาะ
ผู้สาวโทรลมนำ
เฉพาะสายบ่ว่า
อืม เอ้าบัดนี้คักแล้วพี่น้อง โอ้ย ป้าพี่น้อง
อะไร มากินเลย
โอ้ อ่าอ่านี่พี่น้อง ผู้ใดสนใจน้ำตำส้มสำเร็จรูปของบาโบไลติดต่อมาเด้ออนาคตกระปุกละเท่าไหร่ร้อยบาทก็พอเนาะ
แพงโพดแพงโพดเลย
กระปุกละร้อยบาท เอาแหละปุกละหกร้อยมิลลิลิตร
โอ้
อืม แซ่บไหมเนี่ย
แซ่บบ่
อืม คือสิแป้งนัวเป็นรส
บ่ฮ้อนดอกนี่อันนั้นใบอันนั้น
บ่ฮ้อนดอก
ฮะ
ใบอันนั้นนี่
ไม่ยังไม่เคลียร์ค่ะเสียเฟื่องนี่แล้วไม่
วันแล้วมันวาบขึ้นเลยแล้วมันฮ้อน
ฮะบ่มื้อนั้นบ่น้อยเราสอนวิธีแล้ว
เออ
ตอนอยู่อันนั้น หน้าเรา ตอนวิกใหญ่มา เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งเด้อ ไก่อบเฟืองเฮา หนึ่งสอง
โอ้ยเอาแล้วอู้งามอีหลีพี่น้องเอ้ย
อู้คักอีหลีว่ะ
งามอีหลีเนาะ
เอาเลย
พี่น้อง
เหลือง
คักคักคัก
พี่น้อง
ดีบ่ผู้นี้งามไหมบ่
ว้ามากินไก่อบเฟืองนำกันพี่น้อง
เออเออ
เห็นบ่บอกมันจูนี่มันอยากไหมเห็นบ่
แม่นบ่
มองเทิงๆมันจูแล้วมันไหม
บอกกับครูมันนาคักแล้ว
เออ
เอาเด้อ
อะไรของขาดแท้
สีสัน
มามาพี่น้องมากินไก่อบเฟืองนำกันพี่น้องมาเด้อมาเด้ออยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องมามาพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อมันจะมาห่อนใช่ไหม
มันเย็นก่อน
ว้า โอ้ยหนึ่งสองสาม
โอ้ สุดยอด
มามาพี่น้องนี่หน้าสากหน้าปกไก่อบเฟืองพี่น้องเอ้ยอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่ามาเด้อมาเด้อ
โอ้ อะไรคักเลย
คุณงามเพชรแซ่บเบิดเนาะ โอ้บาย
มาบ่รอสาดหาจีกดจะขอ
จะกินเลยจะกินเลย
โอ้
อ่าที่ว่าซับสองเบิ่งสองไผก็ได้เนาะ
กินบ่เอิ้นกันอีกเนาะ
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินไก่อบเฟืองพี่น้อง
กระปุ่นเด้กระปุ่นเด้
อ่า ว้าหอมแท้หอมว่ะ อืม กำไรแล้วมื้อนี้ อืม อืมพี่น้อง
มามาพี่น้องมา
ตำหุ่งตำหุ่ง ไปบ่น้อยอย่าติ้งนี่แหละหิวได้เนาะ อืม มาเด้อมาเด้อพี่น้องไก่อบเฟืองอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะ
เอาเลยขี้ขวดก็กินบ่ขี้ขวดนี่
ถือว่า เออกิน <laughs> ถือว่ามื้อนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของปีเนาะก็พอดีครบรอบหกปีของการเฮ็ด YouTube
เออแกะ
เอา
<laughs> แต่ย่านแล้วบ่เมื่อไหร่สิเอามื้อนี้แล้วมากินข้าว
เอาก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ
แกะกินล้างมือก็จะ
บัดนี้
ตอนกินนี้หายไปเบิ่งคลิปบ่ได้ครับ
เนาะ
คลิปแอมห้องเนาะ
มามา
เขาก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ
อ่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปเบิ่งคลิปต่อเลยเด้อ
มามามา ก็ถือว่าได้กำเนิดเกิดขึ้นอีกสองหนึ่งเนาะในทีมงานอันนั้นอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเฮานี่ก็แม่นสองบ่าวน้อยเนาะบ่าวเล็กแดงงัว บอกเพิ่นว่าถ่ายคลิปนำกันตั้งแต่พร้อมกันเพิ่นเพิ่นบ่เฮ็ดพี่น้องเพิ่นกำลังมาเริ่มเฮ็ดปีนี้เนาะ
กำลังผ่านเนาะ
ก็ถือว่า ปีสองพันยี่สิบสามก็จบไปแล้วสิเริ่มต้นใหม่สองพันยี่สิบสี่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็อวยพรทุกคนหั้นแหละอยู่เป็นครอบครัวนำกันตลอดไปเด้อมามากินข้าวนำกัน
มามามาหน่อยมา
มาหน่อย
มามา
เออ
มานะ
เอาบ่บ่ได้กินกิน
ขอชิมหน่อยก่อน
มาฉันลองทั้งก้า
โอ้ย
บ่ถือเลย
บอกเรา
ยับไปค่ะ
บ่อยู่ถือละ
ฮะฮะ
อยู่รถ
มามา
ปจีก่อนได้นี่
เออคอยอัพก่อน
เออ กินแบบคนจีนเหรอนี่เฮ้ยจีนไปเลยรถ
มันคือมาใหม่ ได้กินแนวใด โอ้โห เครื่องในแตกสะ
นี่
โอ้
ข้าวอีหลี ไผละอบนี่
แซ่บแท้
หอมดีเนาะ เขามากินปีกมันแล้วค่อย
อืม
โอ้บ่มีเขาเนาะ
นั่นแหละ มันหอมสมุนไพรพี่น้อง
อืม
อืม
แซ่บเลย
ลาบปลาหรือกินไก่บ่บ่บ่ไร มันก็สุกอยู่เลยเนาะ
สุก
อืม
อืม สุกแน่นอน
ป้าพุ่นน่ะน้ำมันเยิ้มๆเลยพี่น้อง
มันสุกแบบนั้นเคยว่าหยัง
มีเดียมแหล่บ่
บ่แม่นก่อนสุก
ซ้ำๆบ่ เอออันนั้นบ่ ปิ้งซ้ำล่ะ
อืมแบบสำละ
แซ่บอีกแล้วนะคักดี
เข้าบ่
อืมคัก
ยังไม่ทันกิน
ส่องกินเห็นมาเบิ่ง คลิปบ่าวบ่ได้กับรูปหาเด้อ
อืม
ไปพ่ออะไรเบื้องหลัง
ไม่รู้หาหาเสื้อ
อืม
มีแล้ว
อ่ะสุก
สุกพอดีงาม
ครับ
แน่นอนนี่เว้ย
ให้กูแม่ดีดบาท
แซ่บแซ่บแซ่บว่า
บอกกับครูมันนาย
บ่
เออเออ
มันห่มเลย
ต้องห้องนี้ได้
ขันกระปิบบ้างค่ะแม่นอันเนาะ
มันบางใหม่ก็สุก
เขาว่ากระปิบนี่นะเดี๋ยวเขาจะเอาเมื่อเด้อ
เออ
เอาคนละอัน
เขาจะเอาเมื่อเห็ดอยู่เฮือน ดักเห็ดไก่อีพอ
อืมเพื่อนคนนี้นะไปกับบัวไร
เออ
ลองมาเอิ้นดอก
เออเอิ้นไหนสองคน บอกสิอันไหน
เออ
วิธีการ
เนาะ
เขาจะเอาเพื่อง
เออ ออกเฟือง
เอ๊ะสุกเลย
เอิกมันครับ
เออมันก็แซ่บ
เอ็ดหมูแซ่บนี่ให้ตำ
ห้องนี่แหละต่ำ
โอ้ คักแล้ว เดี๋ยวพัวแล้ว
มาไอ้บ่เลยสำหรับคลิปนี้สองต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อแซ่บหลายโอ้ยเมื่อแล้วจะเบิ่งมีทั้งในทั้งกินพี่น้องนี่เบื้องนี่
เฮ็ดเมื่อแล้ววะเนี่ย เบื้องหลัง
เบื้องหลังเฮาอันนี้เบื้องหน้าเนาะบ่น้อยดังไฟเฮ็ดหยังนี่
ปีกไต้ก็
เออเอาสำหรับปีใหม่ปีนี้ก็อวยพรทุกคนเนาะอยู่ดีมีแห้งโชคดีมีไส้สุขยังก่อโชคดีปีใหม่พี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบาย